เพจนุกเกอร์โซน ฉลองเปิดร้านเติมเพชร ตอนนี้เติมเพชรให้ลูกค้าฟรี และมีโปรแถมอีก หนึ่งร้อย เพชร จดลงทะเบียนการค้าแล้ว รับเติมเพชรแบบ ยู ไอ ดี และเมลพาสปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีไฟทุกวัน ลิงก์เพจใต้คลิปเลย
อ่านะครับต้องกล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ผมนายดีเคนะครับวันนี้ก็จะมีกิจกรรมใหม่เข้ามาก็จะเป็นกิจกรรมท่าเปิดตัวนะครับคุณดูนะก็จะเป็นนี่เลยนะครับคุณดูเป็นแลมโบนะครับคุณดูนะอ่าเป็นท่าเปิดตัวที่ Free Fire X กับแลมโบเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นเจ้าแลมโบสีแดงเนาะเราไปดูเลยดีกว่านะครับนี่เลยครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของท่าเปิดตัวแลมโบนะครับนี่เลยแว้นมานะครับเปิดประตูมาโคตรหล่อครับเหมือนเซเลบนะครับผมนะโคตรตึงเดินมาอย่างเท่นะครับแล้วก็ในส่วนของ Ice Wall นะครับคุณดูนี่เลยก็จะประมาณนี้นะครับเท่เลยอะแบบก็คือแบบเป็นเป็นหน้ารถเนาะเป็นกระโปรงหน้ารถไฟหน้ารถเนาะคุณดูนะเป็นเอ่อสเกิร์ตหน้านะครับนี่เลยจะเป็นแบบนี้เลยนะถามว่าเท่ไหมเท่ครับเท่เท่เท่ก็ตู้นี้นะครับหมดราวๆหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองเพชรนะครับคุณดูนะเหมาตู้เนาะเหมาตู้นะครับอยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองนะครับคุณดูนะอ่านี่นะครับจะเป็นท่าแบบนี้เลยนะครับปึ๊บแว้นหมุนตัวมาฟึบโหแล้วคือแบบดูดิแว้นจัดเลยอ่ะ แล้วมาโคตรแว้นอ่ะคนดูโคตรได้โคตรตึงอ่ะคนดูแบบแบบนี้ห้ามพลาดนะครับเนี่ยโอ้ยโคตรตึงแล้วมากับไอวอลสุดเทงสุดเท่ด้วยไงโอ้ยตอนถือก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะที่ใครแบบเป็นแบบรางวัลปลอบใจแล้วกันเนาะสำหรับคนสุ่มไม่ออกเนาะเออสำหรับคนสุ่มไม่ออกก็เป็นรางวัลปลอบใจไปแต่วันนี้ก็จะเป็นชุดปกติเนาะเออออกคนเนี่ยแต่เพชรไม่มีนะคนดูไม่มีเพชรสุ่มอะจนนะทางนี้ไม่ได้ทำคลิปสุ่มเลยพักนี้แบบจนนะได้แต่รีวิวของครับก็โอ้ยในนี้ก็จะมีของมีอะไรมาบ้างเดี๋ยวดูกิจกรรมสักครู่นะครับกิจกรรมกิจกรรมล่าสุดก็จะเป็นแลมโบนะครับผมนะนี่นะกิจกรรมมันจะมีกิจกรรมแฝงหรือเปล่าจำไม่ผิดอยู่หมวดไหนนะกิจกรรมแฝงนี่กดรับก่อนนี่มีหมดแล้วนี่นะครับก็จะเป็น back cover นะครับผมใช่ปะใช่ back cover ปะ มา อันนี้จะเป็น ในส่วนของกิจกรรม Black Clover นะคุณดูนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเล่นยังไงวะคุณดู เซิร์ฟไทย มันต้องไปดาวน์โหลดหรือเปล่าเพื่อจะรับกิจกรรมหรือเปล่า เป็นของฟรีนะคุณดูนะนี่นะครับ ก็จะได้ในส่วนของ เอ เอ็น เจ้าตัวนี้เนาะ เอ เอ็น สีทองเมื่อก่อนมันอยู่ในตู้เนี่ยตู้ Diamond Royal นะครับไอตัวนี้นะ อ่านะครับ ใครอยากได้ก็ ไปเล่นก็ได้นะครับ Black Clover นะครับ Black Clover ปะ ไม่ใช่ Black Clover อ่านชื่อผิดก็ต้องขอโทษจำชื่อไม่ได้อะแต่จำชื่อได้ว่าชื่อแอตตาตัวเนี้ย แล้วก็มีกิจกรรมให้เข้าร่วมนะคุณดูก็เป็นของฟรีเนาะรับสายฟรีนะครับ ใครสนใจก็ไปลองเล่นก็ได้นะครับดูนะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับดูไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าพี่มีเพชรมาสุ่มให้คนดูดูนะครับ เดี๋ยวพี่มาสุ่มแบบเล้าๆใจให้คนดูดูใหม่นะครับคุณดูนะ ไว้เจอใหม่นะฝากช่องพี่ไว้ในหัวใจทุกคนด้วยนะครับ ไว้เจอใหม่ครับผม